อ่ะไม่เอาค่ะ ที่บ้านเราไม่ต้องใส่
เอาเหรอ
วันนี้เราจะมาโชว์กินขนมนะคะกล้วยพันธุ์
พันไหน
แถวบ้านใครมีมั่ง
พันอะไร
แถวบ้านเรามีนะ อันเนี้ยสองบาทแต่เราดูมาดูข้างในว่า มันจะเป็นยังไง กล้วยพันธุ์กล้วยพันธุ์
พันใบตอง
เอาไปตองพันโอ้ เขาเรียกอะไรกล้วยสัว
เป็นผู้นำ
กล้วยพันธุ์สัวค่ะ
พัฒนาตำบล นายทองสุขเพ็ญจันทร์
เนี่ย
อดีตประธานสภา
แถวบ้านเรามันจะอ๋อมันเกือบจะสุดอันแล้วเพื่อนๆ
บางตาหงาย เบอร์หนึ่ง
อีกครึ่งอันเนี่ยคือไม่ต้องกิน
เบอร์หนึ่ง เบอร์ เป็นนายกอบต
คือให้เอามือโปะอย่างงี้
บางตาหงาย
ตายอย่างงี้เลย
พร้อมทีมงานคุณภาพสมบัติการภักดี
เนี่ย มึงกินได้แค่นี้สองบาท
และใคร่รุ่งผ่าห้ารองนายก
คุ้มไหมคะ เดี๋ยวเอ่ยชื่อเขา
มันปิ้นมันปิ้น มันปิ้นมันปิ้นเนาะน่ะ
กินร้อนๆดีนะ
มีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไข
กล้วยฝาดค่ะ กล้วยฝาดค่ะกล้วยฝาด
พร้อมรับใช้เพื่อพี่น้อง
นะแค่คืบเดียวยังไม่ถึงคืบเลยครึ่งคืบสองบาท
ประชาชน กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางตาหงายที่เคารพรักทุกท่าน
มึงกินร้อน
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด
อร่อย
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตั้งแต่เวลา
ถ้ากินเย็นๆนะมึง ว่างหัวหมาแตก
แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นขอเชิญชวนผู้รักประชาธิปไตยรีบออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโปรดเลือก
นะ กำลังกินอยู่ รถหาเสียงผ่านมา
นายทองสุขเพ็ญจันทร์อดีตประธานสภาอบต
ออกสื่อเลยเนี่ย
บางตาหงายเป็นนายกอบต
โอ้โห
ถ้าเองโพสต์ที่ออกสื่อ
บางตาหงายโปรดเลือกเบอร์หนึ่ง
เป็นไง
เบอร์หนึ่ง
อีกครึ่งอันกินไม่ได้อ่ะ
เบอร์หนึ่ง
อ่ะส่งต่อ สองบาทเอาบาทเดียว ใครอยากได้เซฟมา